สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับเมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอกดวิดีโอแล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆ200กว่าคลิปจากทั่วโลกได้เลยครับช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กและวันนี้ครับผมจะนำทุกท่านมาดูเหรียญ50 สตางค์ที่ด้านหนึ่งก็เป็นก้อยพลิกมาอีกด้านก็เป็นก้อยแล้วยังเป็นพระเศียรตรงก็คือพลิกซ้ายพลิกขวา ด้านก้อยเนี่ยชี้ขึ้นฟ้าเหมือนกันด้วยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับเพื่อนๆเราจะให้เพื่อนๆดูวิดีโอกันเลยนะครับ
จากทั่วโลก เลือกชมคอนเทนต์สุดโปรดในยุค New Normal ได้ตลอดวัน
ขอบเหรียญชัดเจน เป๊ะ
ที่นี่ที่เดียวโมโนแม็กซ์ ไอเทมใหม่ฮาโร่โรรสสาหร่ายเกาหลี ฟินไม่หยุด อร่อยได้ไม่สะดุด สนุกยาวไป ใหม่ฮาโร่โรรสสาหร่ายเกาหลีจากทาโร่
กังวลใจ หนังศีรษะอ่อนแอ ผมขาดร่วง ใหม่ Clear Advanced Anti Hair Fall พร้อม Duo Action ผสานขมิ้นชันและ Avocado Essence ช่วยบำรุงหนังศีรษะให้ดูแข็งแรง ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผม 10 ชั้นจากโคนจรดปลาย ช่วยลดผมขาดร่วง พร้อมช่วยขจัดรังแค Clear ใหม่
ขณะที่กลุ่มเด็กๆกำลังถ่ายหนัง8 มิลเขาก็พบสิ่งมีชีวิตเร้นลับที่พร้อมมอบความระทึกขวัญสุดขั้วซุปเปอร์เอทมหาวิบัติลับสะเทือนโลกวันพฤหัสบดีที่ 10 มิถุนายน 15:15 น.พบภาคต่อที่ปลุกทุกความผวากับเหล่าพันธุ์ดุและป่าดงดิบอนาคอนดา Queen of Spring อนาคอนดา3แพร่พันธุ์เลื้อยสยองโลก
โอเคครับแล้วก็มาดูคลิปนี้ครับชั่งน้ำหนัก
ผิวใสมาก รู้เลยใช้อะไรควอนซีดีโกเซรั่มเหนือกว่าวิตามินซี 15 เท่า
4.4 ครับ
ดูกระจ่างใส ดูเรียบเนียน ดูอิ่มน้ำเผยผิวเกาหลี 3D ใหม่ควอนเซรั่ม
เหรียญ50 สตางค์ปี 2500 ต้องไปชั่งน้ำหนักดูว่า ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ อันนี้คือภาพเหรียญชัดๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ YouTube จะไม่ยาวเกินหรือเพื่อนๆจะแคปภาพนะแล้วเอาไปขยายดูเองทีหลังหรือจะแคปภาพส่งให้เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆออกมานะครับ ลองแคปภาพไปขยายดูที่บ้านได้นะ แคปภาพส่งเจ้าของร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆถ้าเพื่อนๆกดหยุดก็ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้เพราะเดี๋ยวผมก็จะเลื่อนแล้วนะครับ โอเคครับสวยมากๆเลยครับแล้วถ้าเพื่อนๆปิดไฟที่ห้องนะครับ เนี่ยครับ พอปิดไฟที่ห้องมืดปั๊บ เหรียญที่มันเป็นโลหะดูมีน้ำหนักวางอยู่บนมือเรา แล้วน้ำหนักมือถือเนี่ยก็ทำให้ภาพเหรียญเนี่ยสมจริง เพราะมือถือมันหนักไง มันก็มีภาพเหรียญที่ดูหนักมารวมกัน ก็เหมือนเราถือเหรียญหนักๆจริงๆ แถมเรายังสามารถขยายดูเองได้เพื่อนๆ นี่แหละมันเป็นความสวยงามของภาพเหรียญนะครับที่เราเห็น แล้วมันมีแสงออกมาจากจอมือถือทำให้ภาพเหรียญเนี่ยมันดูสว่างสวยมีออร่า เหมือนกับป้ายไฟดาราที่มีหลอดไฟอยู่ข้างหลังอะป้ายไฟอะแล้วพอแสงส่องข้างหลังปั๊บหน้าดารากับเสื้อผ้าที่เป็นสีเขียวเนี่ยสีสันสดใสหน้าดาราก็ออร่าเลยครับเพื่อนๆเนาะสวยมากๆนะ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าเหรียญหัวหัวหรือเหรียญก้อยก้อยแต่เผอิญเหรียญเนี่ย พระเศียรตรงด้วย เนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่แปลกมากๆแล้วเป็นเหรียญผ่านใช้ศึกเก่าด้วย ผมเลยชอบเหรียญนี้มากๆเลยนะครับ ก็แน่นอนครับถ้าเราไม่บันทึกภาพไว้เหรียญนี้ ถูกขายไปคนรวยเก็บไว้ยาวแน่นอนครับคนรวยเก็บไว้ยาวแน่นอนครับเราไม่มีโอกาสได้เห็นแน่นอน นี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เราได้จารึกไว้นะครับเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญแรกของช่อง YouTube เลยนะครับที่เขาเอาลงกัน50สตางค์ทั้งด้านซ้ายกับด้านขวา ทุกทีเขาลงเหรียญอื่นไงหัวหัวก้อยๆจะเป็นเหรียญแบบด้าน หัวด้านพระเศียรด้านรูปพระพักตร์อะเนาะรูปหน้าแต่อันนี้เป็นด้านก้อยแปลกมากเหรียญแรกของไทยและจะลงคลิปเนี่ยวันที่ วันพุธที่9มิถุนายน2564เวลา 3:29 น.เดี๋ยวจะลงคลิปแล้วนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวดูใต้คลิป YouTube ได้เดี๋ยวผมก็จะลงเลย เนี่ยแหละครับเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่ผมทึ่งอะ
จากทั่วโลก
เนาะ
เลือกชมคอนเทนต์สุดโปรด
ขอบเหรียญไม่มีการตัดแต่งไม่มีผ่าเหรียญเลยครับเป๊ะๆเลยซ้ายขวา
ที่นี่ที่เดียว
สวยสุดๆครับดู
โมโนแม็กซ์
ขอบเหรียญชัดๆครับ น้ำหนักก็รู้อยู่นะ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามชมแล้วผมรับรองว่าเดี๋ยวผมจะหา เหรียญที่หายากกว่านี้ราคาแพงกว่านี้มาให้เพื่อนๆชมทาง ช่อง YouTube นี้แน่นอนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ